ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงานจากบริษัท VTEC นะครับ ช่วงสายๆแบบนี้นะครับ เรามีไปส่งเกียร์ปั๊ม Kayaba ตัวหนึ่งนะครับ เรามาขออนุญาตพูดถึงเกียร์ปั๊ม Kayaba กันนิดนึงนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ปั๊มของ Kayaba นะครับ เป็นรุ่น KRP4 นะครับ แล้วก็ขีด 17 นะครับ 17 cc นะครับ เป็นเกียร์ปั๊ม 2 ตอนนะครับ ตัวนี้ 2 ตอน ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 นะครับ ตัวนี้หมุนขวานะครับ เกียร์ปั๊มรุ่นนี้หมุนขวา เป็นเพลาแบบ spline นะครับ แบบเฟือง แล้วก็2รูยึดนะครับ ตัวนี้ เกียร์ปั๊มตัวนี้จะใช้อยู่ในงาน รถตักนะครับ หรือว่ารถแมคโครนะครับ ยี่ห้อ IHI นะครับ ตัวนี้เป็นรถตักขนาดเล็กนะครับ รถขุดขนาดเล็ก แล้วก็จะมีอยู่ในอีกประเภทหนึ่งก็คืออยู่ในรถโฟล์คลิฟต์นะครับ เป็นเกียร์ปั๊มพวกนี้นะครับที่จะใช้อยู่ ครับ ตัวนี้ Max Pressure นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 240 บาร์นะครับ 240 บาร์ แต่ถ้าเราใช้งานจริงๆนะครับ หรือว่าใช้ต่อเนื่องก็ range ก็อยู่ที่ประมาณ 180 นะครับ ถึง 200 บาร์นะครับ ถ้าใช้มากกว่านี้ผมกลัวว่าอายุการใช้งานของปั๊มจะไม่ยืดยาวนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ปั๊ม 2 ตอน หากผู้รับชมนะครับ ไม่รู้ CC นะครับ ก็ส่งมาให้ทางทีมงานเราวัดขนาดได้นะครับ ถ้าเราแกะ น็อตตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะมีเฟืองครับ เราสามารถวัด CC ได้นะครับ ว่าตอนที่ 1 กี่ CC ตอนที่ 2 กี่ CC นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะนำไปส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดกระบี่นะครับ มาจากจังหวัดกระบี่ใช้ในรถตัก ของ IHI นะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปส่งขนส่งกันนะครับ หากผู้รับชมนะครับ สนใจในตัวสินค้านะครับ ของยี่ห้อ Kayaba นะครับ ตัวนี้นะครับยี่ห้อ Kayaba ก็สอบถามกันมาได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็น Made in Japan นะครับ เกียร์ปั๊ม ก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับ ว่าอยากให้เรานำสินค้าตัวไหน หรือว่าจะเทียบสินค้าตัวไหน เราก็เทียบให้ได้นะครับ หรือว่าจะใช้แบบตรงรุ่นเลยก็ได้นะครับ เราก็สั่งมาจากต่างประเทศได้เหมือนกันนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นการแนะนำสินค้านะครับ เดี๋ยวเรามีสินค้าตัวใหม่ เราก็จะนำเสนอกันใหม่อีกนะครับ หากผู้รับชมนะครับ ก็จะสอบถามสินค้ามาก็สอบถามมาได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อของเรานะครับ เดี๋ยวทางทีมงานเราก็จะนำไปส่งให้ขนส่งแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับในการรับชมครับ สวัสดีครับ